อ้าวเป็นยังไงคะเราเรียนไปแล้วในเรื่องของคำที่ใช้ตัวการันต์ ทีนี้เรามาเล่นเกมเพื่อทดสอบความรู้ความจำของเราดูว่าแม่ครูสอนไปแล้วหนูทำได้ไหมโดยจะแบ่งกลุ่มออกเป็น3กลุ่มตามแถวที่นั่งเลยนะคะแถวที่1แถวที่1คำที่1 2 3และ4แถวที่2คำที่5 6 7 8แถวที่3คำที่10 11 12นะคะ9 10 11 12โอเคนะคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วปรบมือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง ขอตัวแทนผู้กล้า3ทีมเลยค่ะใครก็ได้ค่ะมาเลยค่ะผู้กล้า3คนเร็วเร็วเลยค่ะ คุณแมทธิวคนจะออกมาก็ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะนี่ปากกา3ด้ามหนูจ๋าปากกาตัวนี้จะลูก โอเคมันออกไหม เชิญเลยค่ะตัวใหญ่ๆหน่อยนะ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะเพื่อนๆถ้ากลุ่มไหนแพ้นะเราจะให้คุณเป็นไก่ย่างทั้งกลุ่มเลย โอเคนะคะ ดูซิว่ากลุ่มเราจะถูกไหม เราต้องมาช่วยกันแล้วนะ เร็วค่ะเร็วมันจะหมดเวลาก่อนลูกเร็วเร็วเร็ว ถ้าใครพร้อมแล้วเชิญกลับไปนั่งที่ นะเพื่อนๆเรามาตรวจกันนะคะเรามาร่วมกันตรวจเลยพร้อมแล้ว อ้าวนักเรียน คำแรกอ่านว่าอะไรลูก ถูกไหม ถูกกลุ่มที่หนึ่งปรบมือให้ตัวเอง อ้าวกลุ่มที่สองต่อไปคำว่าอะไรคะ ลูกจันทร์ถูกไหมคะ ลูกจันทร์ถูกต้องค่ะ คำที่สามพระราชสารถูกไหมคะ พระราชสารผิดนะจ๊ะ ผิดนะจ๊ะ พระราชสารที่ถูกต้องต้องใส่สอ เสือการันต์ไม้ทันตคาตนะคะคำต่อไปเนียว หยอกนิวยอร์กถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่หนึ่งได้ กลุ่มที่หนึ่งได้กี่คะแนน3คะแนนต่อไปกลุ่มที่สองพระองค์ถูกไหมคะ ถูกค่ะเสิร์ฟน้ำถูกไหมคะ ถูกค่ะ อนุรักษ์ถูกไหมคะ ถูกค่ะวันจันทร์ถูกไหมคะถูกค่ะกลุ่มที่สองได้4คะแนน ต่อไปกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามจะได้กี่คะแนนคอนเสิร์ตถูกไหมลูกโอ้โทษทีแบบฟอร์มถูกไหมคะ ถูกค่ะคอนเสิร์ตถูกไหมคะถูกค่ะอาถรรพ์ถูกไหมคะ ถูกค่ะสงกรานต์ถูกไหมคะถูกค่ะ เพราะฉะนั้นรวมแล้วกลุ่มที่ ได้ หมดเลยกลุ่มที่2และกลุ่มที่3ปรบมือให้ตัวเอง ส่วนกลุ่มที่1ได้3คะแนนกลุ่มนี้จะให้เป็นไก่ย่างแถวลุก
ไก่ย่าง
อ้าวไก่ย่างเลย1 2และ3ร้องเพลง1ไก่ย่าง1 2 3
ไก่ย่างภูเขา
อ้าว
เสียบตูดซ้าย
อ้าว
ร้อนจริง
จริงจริงร้อนจริงจริงเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยขอบคุณค่ะนั่งลง อ้าวเด็กๆมองหน้าแม่ค่ะเด็กๆมองหน้าแม่อย่าลืมไปทบทวนคำที่ใช้ตัวกา คำที่ใช้ตัวกา แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่แม่ครูมอบหมายให้ในหนังสือหน้า 25สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเจอกันสัปดาห์หน้า